แบบคือว่าเกิดลูกในเฮือนในซ่านก็ต้องเสียควายเสียหยังไปอยู่ดินไผก็
ก็ แบบอยู่ดิน แบบไปกันบ้านนั่นน่ะ
เออ
แบบคนรู้จักหั้นนะแล้วก็คือกันบ่ได้เป็นน้อง
โดยโดย อืม
ตั้งแต่มันเป็นฮีตบ้านเด้
โอ้บัดเฮือนพ่อแม่ได้เป็นหยังบ่อยู่
เอ้าเพิ่นบ่ให้อยู่
มันเป็นได้
ก็มีปากเสียงกันเล็กน้อยนี่แหละ
โอ้
บ่ถูกบ่ต้องกันแล้วก็เพิ่นบ่ให้อยู่บ่ให้เช่า
อืมอืม โดย
แล้วก็น้องก็ไปขอดินเพิ่นอยู่
อ๋อ ดินเพิ่นอยู่ปุ๊บถ้าเจ้าคลอดลูกปั๊บเสียควายแมันบ่
แม่นถ้าเป็น
อันนี้
ได้จังหวะเสียนะ
เออจังหวะ
แบบมันฮีตเด้อ
อืมฮีฮีดหยังก็อันนี้ผู้ไทยบ่
ฮีตบ้าน
เดี๋ยวเวลาถึงเนาะ
ผู้ไทยติเราก็บ่รู้
ชุมเจ้าเว้าแนวใดซะภาษาหยังลาวเฮานี้
ก็ลาวนี่แหละ
อ่ะสบายดีเด้อน้องตาเนาะ
โดยสบาย
น้องตา
โดยอ่าสบายด
โดย
ี
สาวต้าหรือว่าน้องต้าเนี่ยเนาะเราก็มาเห็นครั้งแรก
โดยครับ อ่า ครั้งแรกพี่น้องเลยเนาะ
จักอายุอานามเพิ่นจักเท่าไหร่
หากะมา
สามสามปี
อืมโดยกะเฮาเห็นในคลิปคือเพิ่นว่าชื่อคือสิเป็นเอื้อยเฮาเนาะแต่ว่ามาเบิ่งตัวจริงแล้วกะ
เจ้าเนาะ เป็นน้องบ่
ยังน้องยังยังน้อย เป็นน้องอีก
เป็นน้องหาตั้งหลายปีนะ
กะสิบปีพุ่นแหละ
ต้องถึงได้เนาะ
แม่น
สี่คนนั่นนี่แม่นรุ่นเอื้อยเบิด
แม่นรุ่นเอื้อยเบิด
มายามใดก็ยังบ่ได้จักเทื่อ
ลูกเพิ่นน่ะบ่
โดย
แม่น
เออจักเดือนแล้วน่ะ
ก็เก้าเดือนนะมันก็เดือนคองนี่
อืม หรือว่าเจ้าบ่จื้อบ่
บาง ก็ก็คิดว่าจื้ออยู่เดือนเก้า
เออ
ว่าตัวเองหั้นขาดเดือนเก้า
บัดนี้เอ็กโกออกมาได้จักอาทิตย์
เอ็ดโกออกมาน่ะเพิ่นบอกว่าคลอดน่ะวันที่สิบเจ็ดเดือนห้าเพิ่นน่ะ
อืมสิบเจ็ดเดือนห้า
แม่น
เดือนนี้เดือนสี่เนาะอืม
ก็เดือนน่ะ เดือนนี้เดือนสี่เด้ โอ้ก็สิแม่นความเพิ่นพุ่นแหละ
แม่น
อืมอืมอืมป้าแดดจนกล้องมัวพี่น้องเลย
แม่นคือว่า
เพิ่น
ฮ้อนคักฮ้อนแน่เนาะ
ฮ้อนคักฮ้อนแน่
อ่ะฮ้อนเกินไป
โดยกาเพิ่นถือผ้านั่นนี่ก็บ่ได้เมื่อยได้มื่นเหมาะมันแดดสินะ
ก็บ่ได้เมื่อยเลย
อืม
แบบเฮ็ดเวียกเฮ็ดได้ปกติ
โอ้ใครอยู่ซะเนาะ
เออจะได้เฮ็ดเวียกไปเฮ็ดหยังแน่นะ
เฮ็ดชามดอกชามดินข้าวตรุ่มตะลาง
เออ
อืมดินดินนี่ อ่าเพิ่นผู้ใหญ่ซื้อให้แล้วเนาะ
แม่น
ตะกี้ชุมใจอยู่ไสสัน
แต่กี้อยู่พู้นในบ้านข้างโรงเรียนพู้นเดะ
โอ้อ่าจากนี้ไปในบ้านประมาณจักหลัก
น้องบ่รู้บ่ไกลปานใด
โอ
ไป้
โดยโดย
คันย่างก็ใกล้เติบเนาะ
โดยย่างไกลเติบ
อืม <laughs>
ถ้าลัดไปก็บ่ไกลลัดเลย
ลองมึงบ่ซะ ลองมึงบ่ซะสักแก้ว
โดย
จังหวะ
มืดบ่ได้จังสิถึงบ่
อืม
ก็บ่ถึงมื้อเนาะคันย่างก็
ก็ถึงมื้อแหละ
เดี๋ยวนี้เพิ่นปลูกอ้อยบ่ก่อน
แม่นเพิ่นปลูกอ้อย
อืมผู้หญิงหรือผู้ชายอันลูกในท้อง
เพิ่นว่าผู้ชาย
โอ้คนแรกบ่ท้องนะ
คนแรก
เออ ท้องมันก็ใหญ่อยู่เลยเนาะ
เกิดจะมาค้ำมาคูณอยู่เด้เนาะ
แม่น
ลูกชายบ่
ให้ผู้ใหญ่เพิ่นซอยเฮ็ดห้องน้ำ
อืมแม่นแม่น
ตามหมอเพิ่นว่าว่าผู้ชายเพิ่นน่ะแต่ว่าออกบัดออกมาจักสิแม่นผู้หญิงผู้ชาย
ก็ส่วนหลายบ่พลาดได้เนาะ
เด้เอ๊ะแต่เก่าเนาะ
แม่น
แต่จังว่านี่แหละเพิ่นว่า
มาสิได้แต่ลูกคอยว่าเห็นนี่ออกมาเห็นชาย
แม่นบ่
เออมันใหญ่นะ
อืม
มันจะเป็นสาว
ก็บ่แน่บ่นอนอันนี้ก็นะบางคนก็มื้อนี้กินข้าวกินน้ำนะบ่หรือว่าจั่งใด
กินแล้ว
อืมได้หยังเด้กับข้าวมื้อนี้
อืม
ทอดไข่แล้วก็ชิ้นแห้ง
โอ้
แจกเนาะ ใส่ที่แจก
ตำบักหุ่งนำ
บ่ได้หุง บ่ได้เข้าบ้าน
เออจั่งว่าตำบักหุ่งนำกลางเว็นเนาะ
เออ เพิ่นก็เฮ็ดเป็นคือหมู่บ้านไปเลยเนาะเป็นล็อกเป็นล็อกไปเลยเนาะ
โดย
อืม
ก็สิเป็นอีกบ้านหนึ่งนี่เนาะ
ลมแฮงแท้อันนี้ โอ้โตเป็นตาเย็นอยู่บ่หรือว่าร้อนบ่เฮาอยู่กลางเว้นในนี่น่ะน้อง
โอ้ยเอ้ยกลางคืนจนบ่ได้ขึ้นนอน
นอนอยู่ไสซะ
ไปได้นอนนี่นะ
เออ
ผัวก็นอนอยู่เตียงนั้น
แต่บ่เป็นตาย้านแล้วคนก็
โดย เพราะว่ามันเป็นไฟฟ้าอย่างนี้แม่นบ่ อ๋อ
ลมแรงขนาด
ตกลม
หมอรวบพวก
อ้าโธ่หมอกเพิ่นจนปลิว
ลม
แต่ว่ามันลดทุกทีดีเนาะอันนี้มันลมพัดแดด
ลมแฮง
อืม
อันกลางคืนน่ะพากันนอนอยู่ลุ่มบ่นำเลย
มียุงบ่เอ่ย
ก็
สาวตา
บ่มี
ชาวลาเจ้าเจ้าว่าพ่อๆกันปะจ๊ะอายุเจ้ากับเพิ่น
หลายหลายกว่า
ชาวลาหลายกว่าบ่
เราก็เหยียบรักษาเลย
โอ้รักสามเลย อืม
คือยังแจ๋วอยู่ไส
แม่นอยู่
เดี๋ยว
<laughs> จับไว้เด้อกล้อง
เนาะ
ผัดได้
โดยเนาะสภาพอ่าไว้
อ่ามามาเห็นเพิ่นครั้งแรกกะเพิ่นก็อารมณ์ดีเนาะ
แม่น
อืม โอ้ย
คนเป็นคนยิ้มเก่งได
แม่นกินน้ำเย็นบ่เจ้ากะ
ก็กินอยู่
คนตอนนี้เขากินกันอยู่บ่ได้
อืม บ่ยันว่าอ่าเย็นหลายลูกสะบั้นเด้เฮาก็ป่นน้ำเนาะ
ก็บ่กินเย็นเกิน
แม่น
เด็กบอกมาให้
ซื้อน้ำแข็ง
ค่ะ
อืม จะเป็นคนบ้านเลยนี่เลยติบ่สะตะ
อันนี้ รถไถไผนี่
อืม
รถไถอันช่างเด้
โอ้คิดว่ารถไถเรือนเพิ่นเอง
บ่ยืมไปแก่น้ำ
เออ เจน้ำอยู่ไสน่ะ
อยู่หนองพู้น
มามาเฮ็ดห้องน้ำนี่บ่
วางเขาเจ้าขายแม่นมาก่อปูนเลย
เออ
มาบ่ได้โยกเอาบ่
เพิ่นโยกบ่ไหวเพิ่นว่า
มันบ่ไหวดอกสักแก้วแดดก็แดดเนาะสิไปโยกได้จังใด
เพิ่นโยกบ่ไหวก็เลยไปแก่เอา
อืม
เออ
แต่เก่าก็โยก
ออกแฮงอยู่บ่สร้างน่ะ
แฮงเลย
อืม
อืมเฮาก็เห็นแต่ในคลิปกับบ่าวเตียงเนาะว่าให้แท้ให้ว่าซั่นน้องตาเพิ่น
แม่น
โอ้แม่นแม่นผู้นี้บ่ให้นะ
แม่นแม่นผู้นี้แหละเฮาเห็นแล้วว่า
โอ้ข่อยบ่ได้จื้อเลยคันเจ้าบ่เว้านี่
เอ้า
ข้อยก็จื้อชื่อหั้นแล้วสาวต้าว่าซั่นอื้อน้องต้า
ข่อยคิดว่าอยู่ทางเหนือพุ่นเด้แถวอันทางเมืองนอกพุ่นเด้
โอ้หันเด้ตกข่าวแล้วเจ้า
แม่นบ่ได้คิดว่าอยู่บ่อนนี้หั้นนะ มาลงปลากระเจ้าตุตาตกข้าวมา
โดย
<laughs>
ตุตาลายตกข้าว
มันครั้งแรกมันก็เลยตกข่าวไปเบิดเนาะ
เนาะก็อย่าว่ากันเด้ออีกทีเนาะหากมาเป็นครั้งแรก
โดยเพราะว่ากัน ก็เพิ่นให้ก็ด้วยความทุกข์ยากแม่นบ่
โดย
อืม ก็คือเราเห็นในคลิปนั่นแหละเนาะ อ่าบัดพ่อแม่ได้สาวอยู่ไส
อยู่บ้าน
ในบ้านพุอืมมันมันมันเป็นได้ได้สะที่ว่า อ่าเพิ่นบ่ให้อยู่แล้วบัดนี้แบบคือว่าเกิดลูกในเฮือนในซ่านก็ต้องเสียควายเสียหยังไปอยู่ดินไผก็
ก็ แบบอยู่ดิน แบบไปกันบ้านนั่นน่ะ
เออ
แบบคนรู้จักหั้นนะแล้วก็คือกันบ่ได้เป็นน้อง
โดยโดย อืม
แต่มันเป็นฮีตบ้านเด้
เอ้า
โอ้บัดเฮือนพ่อแม่ได้เป็นหยังบ่อยู่
เอ้าเพิ่นบ่ให้อยู่
มันเป็นได้ได
ก็มีปากเสียงกันเล็กน้อยนี่แหละ
โอ้
ถือบ่ต้องกัน
บ่ถูกบ่ต้องกันแล้วก็เพิ่นบ่ให้อยู่บ่ให้เช่า
อืมอืม โดย
แล้วก็น้องก็ไปขอดินเพิ่นอยู่
อ๋อดินเพิ่นอยู่ปึ๊บถ้าเจ้าคลอดลูกปั๊บเสียควายแม่นบ่
แม่นถ้าผู้หญิง
อันนี้
ได้จังหวัดเสียนะ
แล้วจังว่า
แบบมันฮีตเด้อ
อืมฮีดฮีดหยังก็อันนี้ผู้ไทยบ่
ฮีตลาว
เดี๋ยวว่าลาเทิงเนาะ
ผู้ไทยติเราก็บ่รู้
ชุมเจ้าเว้าแนวใดซะภาษาหยังลาวเฮานี้
ก็ลาวนี่แหละ
มันจะมีฮีดลาวเทิงหรือผู้ไทยเด้
เพราะเจ้านี่บ่แม่นลาวเทิงบ่
บ่
ต้องเสียงแล้วเราก็สิไปเล่าเฮา
ลาวนี่แหละ
<laughs> ก็ลาวคือเฮาแหละแต่ <laughs> ลาวลุ่มนี่ล่ะ
ลาวลุ่มนี่แหละ
เออ
มันก็สิแบบอ่า
มันฮีตเด้อ
ขึ้นมาทางนี้มันก็จะเกี่ยวกับอ่าผู้ไทยแน่เนาะ
ผู้ไทยแม่น
เนาะ
หังบ่ได้เว้าผู้ไทยเนาะ
บ่
ทุกคนบ่คันว่าเวลาแบบนี้
ก็ทุกคน
ถ้าไปไล่
มีผัวกฐินสิ
ถ้าไปไล่เฮือนคนอื่นนี่ถือว่ากินงัวเลย
ควาย
ควาย
กล้วยเลยดินคนอื่น
ควายถ้าว่าผู้หญิงก็หมู
ถ้าเออลูกผู้ชายน่ะกินควาย
เออถ้าถ้าผู้หญิงน่ะผู้หญิงน่ะควายผู้ชายน่ะหมู
ถ้าลูกเจ้าเป็นผู้หญิงนะ
แม่น
อ้าวกินกล้วย
โอ้หนักเด้อแม่หญิงถือว่า
เอาสัตว์ใหญ่เนาะ
ผู้ชายน่ะกินหมูบ่
หมู
โอ
ก็จูงมาเป็นโตแบบมาฆ่าเอาเลือดล้างเลือดเลยเลย
้ อุ้ย
อืมแบบเพิ่นสิเว้าว่าล้างดินล้างดอน
ล้างดินแบบแบบว่าสมมุติว่า
เอา แบบสดๆเลย
แม่นแบบ
โอ้
กันกับเราตี ตีกันใส่ดินใส่ดอนเพิ่นเอ้ยก็ได้กะ
โอ้
ตีตีกันใส่กันกับพิษอีก
แลงคือกัน ผิด
โอ้อย่าเฮียนเฮ็ดเด้อเจ้า
เอ้า
แม่
อย่าให้กับข่อยได้
ขับรถชน
อื่นเนาะ
โดย
หัวชนหยังก็ได้เสียอยู่
อ
ว่าแล้วทั้งบ้านเจ้า
แถว
ืม
นี่มีคนได้เสียเด้ออยู่บ่แบบตีกันอยู่บ้านอยู่นี่
ก็มี
โอ้เพิ่นก็หาบ่อยู่เนาะ
โอ้
โดย
ก็ดีแล้วฉันเนาะมันจังสิได้แบบว่าบ่
อ่ากว่าฮอดกฎหมายอันนี้ค่ะ
เออ
กว่าฮอดกฎหมายอ่า
ดีคือกัน
ขับรถชนหัวชนแขกก็ได้เสียกะแลงคือกัน
ตำรวจผู้ใด เอออยู่ไสก็ได้เสียเนาะส่วนหัวเนาะ
แม่นแม่น
อืมแต่ว่าอันควายที่ข่อยยังบ่เคยได้ยินตัวนี้
เนาะ
แม่นกับคำที่ว่าอันตีกันอยู่เลิน
โดย แม่น <laughs> กับกาไปเกิดในรถในรถได้เป็นหยังบ่ในรถนี่สิถามบัด
ในรถหมู่บ่
แม่น
ก็ก็ได้ล้างรถให้เพิ่นคือกัน
โอ้บ้านเฮาบอกว่าดีใจเกิดรถเกิดลูกใส่รถ
เบิ่งทะเบียนรถบ่แม่นง่าย
แม่น
เบิ่งทะเบียนรถว่าซื้อเลขผู้
แสดงว่าบ้านเพิ่นนี่กฎระเบียบหลายขนาดเนาะ
เอ อโอ้
แม่นแม่น
ขอต้องห้ามนี่
มีแต่ว่าเจ็บท้องกันยุ่มอย่างเดียว
แม่น
อ้าวตายน้องต้าเลยเนาะ
บ่คันแบบเราหารถเพิ่นแล้วบ่เป็นหยัง
โอ้เฮาหาแล้วบ่เป็นหยัง
แบบ แม่นแบบเราหาบ่เป็นหยัง
เพิ่นเพิ่นยินยอมแหละเด้เนาะอ
โดยแบบ
เออแบบว่าถ้าว่ากะกะทันหันแบบว่าเห็นเพิ่นผ่านมาแล้วเราขอขึ้นสินะ
ืม โดย อืมเพิ่นเพิ่นยังบ่ทันว่าสิเกิดไสเด้เนาะตอนเฮาขอเด้
แม่นแม่น
แบบว่าเราขอแบบสุแบบตามแบบจ้างเพิ่นนะแบบไปหมอหมอแล้วบ่เป็นหยัง
โดย อืมเฮาจ้างขาดเลยเด้เนาะอื
เราได้ใช้รถเพิ่นบ่เป็นหยังแม่น
มฮีตแนวนี้ก็มีเนาะเฮ้ย
นี่อ้ายเฮาเด้ก็ยังได้เสียหมู
อืมเมียเพิ่นน่ะบ่
ได้ลูกได้ลูกอยู่ดินแม่แท้ๆแล้วหางมันใกล้กับ แบบดินมูลนะ
โอ
ก็ยังได้เสียหมูอ้ายเฮาก็
้ โอ้
ใครเป็นคนตั้งกฎระเบียบนี่เนาะ
มันมันก็เป็นหมู่บ้านเนาะบาง
มันฮีดเลย
ว่าแน่เนาะ
หมู่บ้านซะ
แม่น
หมู่บ้านเพิ่นแหละสาวลายเพราะบ้านตาแซงหั่นแหละเนาะ
เอ้า เพิ่นสิคลอดลูกแล้วเพิ่นมา คือเพิ่นบ่ได้ไล่อยู่เทิงเฮือนติ
แม่น
แต่ว่าไล่อยู่ใต้ดินเพิ่น
แล้วอยู่ตารางนี่แต่ว่าใกล้ดินแดนติดกัน
อืม เอาแบบคือข้าง
บ่แบบอ้ายเฮาหาเพิ่นหาเอาเมียแต่บ่ได้เอาเมียมาเฮือน
อืม
และไปเฮ็ดนาแม่อยู่นาโทนภาคห้วยพุ่น
เออ
โดย
ก็เพิ่นก็ได้ลูกผู้ชายก็ได้เสียหมูน่ะ
อันนั้นแม่ตัวเอง
คันแม่ยิงน่ะแม่นควายคือเก่าบ่แม่ยิงค่ะอ๋อ
ว้ายโทษนาแม่ตัวเองแหละน่ะ
อยากได้ผู้หญิงนะข่อยก็ได้อันอยากได้ผู้ชายนะข่อยคันว่าได้เลือดเพิ่นเนาะ
แม่นก็ยังสิว่าเบาแน่เนาะ
ยังสิบ่เอาเด้
แพงอยู่บ่ควายแถว
แพงเลย
เออบ้านเจ้านี่ก็
บ้านเฮาซะบ่เห็น สองสามหมื่น บ่ได้แล้วเนาะ
คนเลี้ยงหลายบ่ควาย
หลายผู้มีหลายก็หลาย
แต่ทางบ้านเฮาเสียหาอึดเลยเนาะบ่ค่อย
บ่อยากมีแล้วบ้านเฮาน่ะแม่น
เลี้ยงงัว
โยทางเพิ่นต้องเลี้ยงควายไว้เด้อเพราะว่ามีฮีตมัน
แม่
อย่ามันผิดหลายเทื่อหลายครั้งแล้วเนาะสาวแก้ว
แม่น มันก็
แต่สิได้ซอยจุอยู่เรื่อยเด้
มันก็เว้าบ่ได้เด้เนาะอันความมา
เลย
ความเป็นความเป็นมาของเนาะบางทีคนเฮามันก็ได้สิ
อื ม นี่แหละเนาะลายบ้านกับลายแบบสาวแก้วเอ้ย
ยุ่นได้ แม่นแม่น
นี่ก็
ในบ้านก็ได้เป็นเฮาก็
คือเพิ่นว่าหั่นแหละ
ไปในบ้านก็บ่เคยเห็น
บัดบ้านนะบัดถ้าว่าท้องบ่มีพอแล้วจะกินหมูเนาะ
แม่น จังกินหมูบ้านเฮานะล้างดินล้างดอนเนาะ
เนาะ
มีแต่เท่านั้น
เอาได้เสียแบบ
เกิดอย่าเกิดอยู่ไสก็อย่าบ่มีการว่าบาปไหมหรือว่าอ่าปรับปรับไหมเนาะเพิ่นเอิ้นแบบเนาะ
แม่น แม่น
อืม
อ้ายเฮาหาเพิ่นบ่ได้เอาเมียมาเฮือน
เออคันเอามาน่ะบ่มีปัญหาแม่นบ่
โอ้
มีปัญหา
เออ
ก็เพิ่นก็แบบมาเฮ็ดนาซื่อน่ะเอ้ย
โดยโดย
ก็ได้ลูกเพิ่นก็ได้เสียหมู
โอ้ยโพดโพเฮ็ดหน้าก็เมื่อยแล้วพอแห้งแล้ว
อืม
ต้องหาเที่ยว
ยังมาเสียหมูอยู่ <laughs> น้อยสักแก้ว
อันน่ะ
โอ้ย
บัดนี้น้องต้าแหละคันรู้สึกสิเจ็บท้องเลยอย่าไปเด้อเฮือนน้องหมู่นะ
ไปโลดเด้อว่าจะไปโลดห้องหมอไป
อย่าไปเลยเฮือนน้องหมู่เทื่อไรง่ายก็เลยอยู่เดินตัวเองใครเด้อ
อยู่ใช้เฮือนน้องโมน่ะ
นี่เด้อยู่ภาคกลางนี่
นี่ปากทาง
ใช่ล่ะ
บ่
คนละภาคกลางกุกใหม่นี่
เพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่
เออในนั่นบ่ชาวตั้งในเฮือนน้องโมบ่นี่
สาวตั้งนั่นนะน้องต้า แม่น
แม่น
โอ้เฮากับหัก
ไปดินะเพิ่นก่อนจ้ะเนาะเพิ่น
เออแล้วจังเฮาจังแวเบิ่งเนาะ
บัดนี้แหละอันว่าอัน
โดย
โอ้ให้อยากให้ไล่อยู่บ้านตัวเองอยู่เฮือนอันน่ะเจ็บท้องก็อยู่นี่ก่อนได้แล่นมาแล้ว
อยู่เฮือนเจ้าของก่อนบ่
แม่น
หรือว่าโทรหรือว่าโทรหาเบาเตียงเนาะคันบ่เตียงยินยอมแล้วก็อันบ่เป็นหยังรถบ่เตียงเด้
บางทีออกง่ายเด้ แม่น แม่นแม่น
อยากฉุกเฉินก็ได้ บ่เตียงเบาลีได้เบิด
เพราะว่าบ้านเฮาบ่ได้ไปถึง
บ้านเฮาบ่ได้ถือเด้อืมเดี๋ยวโทรหาทางนั้นเอา
มันน่ะโอ้โทรเพื่อทางนั้นมายันออกก่อนแล้ว
ออก
ดีแล้วก็ว่าออกก่อนเนาะ
บ่แบบแบบนำบ้านนี่ก็ได้ค่ะแบบว่าเฮาก็หาเพิ่นแหละ
เฮาจ้างขาดแล้วบ่เป็นหยังเพิ่นว่า
แม่น
แต่ว่าบางเทื่อเพิ่นว่าผู้นี้ก็บ่ไปผู้นี้บ่ไปหั่นนะมันก็บางเทื่อผู้นี้ก็บ่ว่างเนาะอืม
บ่ ก็หมายถึงว่าเจ็บท้องให้มาอยู่เดินตัวเองก็ได้
เออเนี่ย
ยังไม่ได้ง่ายนะ
เออต้องนั่งอยู่นี่แหละเนาะอืม
แม่นว่าตลาดผู้ชายใครอยู่ได้เนาะ
อืม
มันยังว่าสิได้เลี้ยงอ่าให้หมอหมูให้เพิ่น
อืม หมูเนาะหมูก็ยังว่าตัวละล้านละใดใครอยู่เด้
แม่นเออ
คันควายติเนาะ
คันควายนี่ห่วยจักล้านแถวแก้ว
โย
หลักสิบสามล้านขึ้นไปบ่ได้เนาะ
หลักสิบพู้นแหล้วเนาะ แม่น
ได้บ่
สองสามหมื่นผู้ใดประตูก็
สองสามหมื่นบาทผู้
แม่น
ตัวน้อยเพิ่นก็เอาอยู่บ่
ใด
เอ้า
โอ้ขอแต่ว่าเป็นควาย
ขอเพียงแต่เป็นโต
คันมาเป็นหัวบ่ได้เนาะ
แม่น
มาแต่หัวนะ
<laughs> อืมอันดินดินไผจะโตไปนี่
อันนี้ก็ดินอันเจ้าของที่ที่แบ่งขายให้น้องนี่เด้
โอ้
เป็นเสาแล้วเพิ่นสิมาปลุกแล้วเนาะ
โดยโดย
โดย
อืม แต่เฮือนเจ้านี่มีโครงการแล้วบ่
ยัง
โอ้ บ่ทันได้มีโครงการแต่ว่าเฮ็ดห้องน้ำไว้ใช้ก่อนแล้วก็อยู่เฮือนหลังนี้ไปก่อนเนาะ
โดย โดย
ก็ซำนี้ก็ยังดีกว่าตอนนั้นเนาะ ตอนเพิ่นห้องเพิ่นให้นะบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาเนาะ
แม่น
โดย
อืม
ถือว่าตอนนี้ก็ชีวิตเพิ่นก็ดีขึ้นแล้ว
เปลี่ยนแปลงหลายดีขึ้น
ดีใจเนาะเพิ่นเนาะ
โดย
ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ใจนำน้องต้าเพิ่นที่ว่ามีอ่าผู้ใหญ่ใจดียื่นมือเข้ามาช่วยเนาะ
โดย มีเป็นของตัวเองเนาะว่าซั่นซะอืม
โดย
โอ้ยได้ส่ำนี้ก็
ก็ต่อไปก็มีแต่ว่า
ดีแล้วเนาะ
ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าดีเติบแล้ว
ผู้ใหญ่ใจดีอยากช่วยก็มีแต่เรื่องเฮือนเนาะบัดนี้เนาะ
ก็คือว่า
อืม
เจ้าก็เคยคิดอยู่ว่าว่าสิได้เป็นดินของตัวเอง
แต่บ่เคย
อืม
บ่เคยคิดว่าสิได้เป็นของตัวเอง
โดย
มีแต่คิดว่าโอ้สิได้พากันอยู่ในดินหมู่ตลอดแล้ว
อื
อืม
ม
ดินมูลตลอดบัดคิดนักตัวที่ว่าควายแล้ว
แม่น
กับหมูนี่แหละเนาะอืม
อีกอย่างเราก็อยู่ในไร่นาน่ะเอ้ย
อยู่อยู่บ่อนใดอาชีไปเบิ่งทางใดตะกี้
พู้ในบ้านใกล้โรงเรียนในบ้าน
เออโดยโดย เพราะว่าเฮาก็ยังบ่ได้ฮู้ดอกว่าหมู่บ้านเพิ่นน้อยใหญ่ส่ำใดมาโดนแล้วเนาะ
อยู่ไร่นาบัดนี้เพิ่นก็แบบไร่นาก็บ่หลวง
เพราะว่า เราก็บ่ได้เข้าไป
อืม
บ่หลายหั้นนะ
อืม
ก็เกรงใจเพิ่นเพิ่นก็ยังว่าดีเติบเพิ่นให้อยู่
โดย อืมผัวเจ้าเป็นคนบ้านใดขออนุญาตถามบ้านเดียวกันนี้
บ้านเดียวกัน โดย
ถือว่าผัวกับเมียนี่ฮีตเดียวกันเลย <laughs> หนักอยู่ได้เลย
ดูน้ำกันมาจากปีแล้ว
แม่นๆ
สองปีสามปี
อืมเคยไปไทยอยู่บ่เจ้ากะ
บ่
เออบ่เคยเลย
เราบ่เคย
ผมหากันอยู่ในบ้านนี่แหละสิ
โดย <laughs> มีแต่ไปนำใกล้แถวจังหวัดสวรรค์นี่ไทยน่ะบ่เคยไป
อืม โดย
ผัวก็อายุส่ำกันบ่
อืม
เพิ่นน่ะสิลืม
อืมดีแล้วเนาะเพิ่นยังเดินเฮาแบบ
อืม
อืม
หาผู้ชายลื่นเพิ่นเป็นเสาหลัก
ปลาไล่แบ้ก็เด้อเอ้ย
หึ
ไล่แบ้ก็เด้อ
โอ้
อ๋อเสร็จบัดนี้มามาข่อยไปไล่ให้
เอาไปแม่
จัดการซะโอ้ยกินกกหยังอะนะฮะ
ก็มังละมุดเด้
อืมมีเบ้เนาะ
ไปไล่ให้เพิ่นแหน่
ผู้
จักหน่อยเพื่อเพิ่นนั่น
ฮะ ยืนอยู่หันแล้วเจ้าหามันสิมาหัน
เอ้า
ปล่อยให้เพิ่นตากแดด <laughs> อู้อ้าวมากัดละบอก โอ้เฮาเฮาอืม
โอ้ยเจ็บท้องคลอดลูกมาเลยเนาะ
โดย
เป็นไรเด้
แม่นแล้วบ่ได้แล้วป้าฮอดกล้องบ่ได้ <laughs> สิป้าฮอดกล้องบ่ได้บ่ได้เบ้เพิ่น
แม่นๆๆ
โอ้ยตัวสว่างว่าเบ้สิมาอีกก็บ่ยืนเว้ย
เดี๋ยวเด็กนี่ก็ยืนกันเรื่องแล้วแต่ว่า พาไปไล่
<laughs> เอ่อเป็นหยังมาบ้านแห่งไกลบ่เป็นลมเป็นแรงมาโอ้เป็น
แต่ลูกสุขศาลาในบ้านก็มี
มีบ่โอ้ใครอยู่ฉันสว่าง
เอ้า เพิ่นยังบอกไว้
เออแนะนำไว้โอ้ยให้เพิ่นยืนหึงๆนะแม่เนาะ
บ้านเพิ่นบ่
สุขสลบสบาย
อืมมีสุขศาลาบ่ในบ้านกะ
มี
เออใครอยู่สะเจ็บท้องก็ไปสุขสลกศาลาก็ได้
แม่น
โดย
มันใกล้เนาะ
อืมแต่ส่วนหลายเป็นไข้เป็นหนาวได้จะไปเอ่อทางใด
ก็ ไปในบ้าน
อืม ถือว่าบ้านเพิ่นก็โอเคอยู่ได้เนาะมีสุขศาลา
แม่น
จะมีคนไปคลอดลูกอยู่สุขศาลาอยู่บ่
เวลาเจ็บเป็นเอ็นอุ่น
มีเอ้ย
อืม
ถ้าว่าเพิ่นแบบบัดเพิ่นเอาบ่ได้แล้วเพิ่นจะส่งไปเมืองนะ
โอ
โอ
้
ต้องผ่านกันก่อน้เนาะ โดย
ไปเมืองอันนี้นี่บ่
อืมอืม
น้องเห็น
โรงเรียนนี่บ่
บางคนเขาก็เลยใช่น้องไปเลย
โอ
โดยโดย้
บ่มั่นใจนะสิ
ป้า
โดย
แบบเป็นนักเพิ่นก็ส่งหมอหมอแขวงเนาะอืม
อืม
อ๋อแดดสุดๆเลยพี่น้องเอ้ยผู้
แม่นคณะ
บ่ว้าวให้แดด
อืม ถ้าเป็นหญ้าก็เย็นกว่านี้แล้วนี่เนาะ
เย็น
คือมีหญ้าอยู่เจ้าคือบ่ใช้
แต่ว่า
มีมันบ่มีตอก บ่มี
อ้าว
โอ้
ตอกมัด บ่มีตอกมัดได้มัดติดกับไม้
โอ้ยเนาะ
เอาลังกะสีเอาว่ะ
อืม
ดังกะซีนี่ก็สิทนกว่า
ต้นอยู่แต่มันเอาแบบนี้แหละ
มันเอาเนาะ
แม่มันอยู่บ่ได้เนาะ
อืม เดี๋ยวจะกระเทิบไปทางหน้าต่อไปให้มันเย็นๆเนาะ
เลยว่าจังกันว่าจังเอาหญ้าใส่เนาะ
แม่นจะเอาหญ้าใส่
ว่าแต่ที่อยู่ไฟแน่เนาะบัดขอลูกเนาะ
อยู่ไฟบ่
ไผเออ
ป้าโธ่
อืม
คืนแล้วก็ผูกงามจ้ะ
บ่ตายซะบ่นี่
เจ้าแหละข่อยเสียงแล้วข่อย้
โอ เนาะ
น้ำนี่แบบว่าบ่ต้องต้มเนาะ
เจ้าบ่ต้องต้มเด้อเจ้าไปตากแดดอย่างเดียว <laughs> แม่น
เอาเอาหักไม้ตะแกใส่ ตากแดดพอดีเลย
เอ้าเขาเจ้าว่ามื้อมื้อนี่สี่สิบห้าบ่
บ่อยากต้ม
ได้เย็นได้เนาะสี่สิบห้าองศาหั้นนะ
แต่บ่ต้องเป่าเนาะมากก็กินพอดีเลย
แม่นกินเลย
แม่น
อยากต้มไข่กับป้าไปเลย
<laughs> มันบ่ยากบ่
แม่นแต่แรกข่อยว่าสิคิดลองเบิ่งนะอันอาจจะแม่นอีดีได้พี่น้องเอ้ยเนาะเอาว่าไข่อ่าน้ำมันใส่กระทะทอดไข่ดาวหั้นนะก็ยังบ่ได้ลองเบิ่ง
มันร้อนเลยดีได้มื้อนี้น่ะ
ลองบ่เอ้ยกระทะ
มีบ่
อ้าว
อ๋อสาวใต้หังลองบาด
เราให้ลองอีกบ่
อารมณ์ดี
โอ้ยสาวใต้อารมณ์ดีคือว่า
กระทะก็มีไข่ก็
เจ้าอยากลองแล้วให้
อ
มี
ลอง
ฮ่าน
ืม
ไข่ก็มีเด้สตาร์เอ้ย
ไข่ก็มีอีกว่ะนี่
อืม
สี่สิบห้าองศาตายแท้ๆว่ะติ
อันน่ะ แต่สตาร์เราก็อยากเห็นคือกันเนาะ
อืม อ
เดี๋ยวเห็น
ว่าแม่นจริงแท้หรือืบ่
มอืมอืมอืมเอาลองก็ลองไปจ้ะ ลองก็ลองใส่เคียงโลด้
โอ ย
อะไรสิว่าต้นงิ้วน้ำก็มี
โอ้ <laughs> เจ้าสิปีนบ่ว่าติ
โอ
บ่ได้เหรอบ่ได้นอกใจผัวได้เหรอ
้
<laughs> เจะปีนต้นงิ้วเนาะจักแก้ว
ว่าอย่าลองดูเนาะ
โดยโดยโดย
อ้าเว้าหยอกกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็เว้าให้เพิ่นอารมณ์ดี บัดลูกเพิ่นออกมาก็ร่าเริงเลย
แม่น
เนาะบ่เครียด
มันจังบ่มีค่าเครียด
แม่น
ถ้าว่าแม่มีแต่การซึมเศร้าโศกเศร้านี่ก็มันเป็นกระทบต่อกับลูกในท้อง
แม่นลูก โดยลูกก็บ่ยิ้มได้ออกมานะ
แม่น
ไปหยอกไปจ้าก็ขี่ซื้ออยู่เลยติ
มีแต่บูดได้เนาะ
ไม่บอกไฟจ้าก็หน้าบูดจูรู <laughs> แม่นเจ้าไผก็ตามเด้อ
เออแต่ก็
เอาปัดลูกเจ้าของคือหน้าบูดแท้ค่ะว่าติ
อืมใครบูดมาแต่แม่บ่
ค่อยคอยบูดกัน เอาคอยบูดกันยังว่า
ว่าเจ้ายิ้มใจโลเด้อ
ดู เพื่อให้ลูกอารมณ์ดีบ่
อืม
<laughs> อ่า ลูกออกลูกออกวิทย์จังว่ากันบ่
เว้าบูด ลางเทื่ออ่ายิ้มบ่ได้เด้ลางเทื่อหมู่บัดบูดใส่ได้ซะ
<laughs> บ่ได้อันความเชื่อเนาะแต่ว่ามันก็สิอยู่ที่เด็กน้อยผู้ใด
เนาะ แม่น
เด็กน้อยร่าเริงก็แม่พ่อแม่ก็ยิ้มเห็นบ่เด็กน้อยแบบแบบพ่อแม่เครียดมันก็เขาเจ้าก็เครียดอยู่ท้องจังซี่นะเพิ่นว่า แต่เฮานี่ได้พยายามยิ้มหัวเอาเนาะ
แม่น
อืม
คือเพิ่นเว้าได้ว่า เราถือผ้ากาท้องต้องมันย่าง
แม่น แล้วก็บ่ให้คนที่ว่าอันนั่นอันนี้กายหลังเนาะ
โบราณเพิ่นเว้านะ
โอ้มันสิหามยากได้
แม่น
เอาหน้าให้ใส่เพิ่นโลด <laughs> บ่ต้องก็คือสิข่อยเว้าเป็นนะนี่ไปกายหลังเจ้าอย่าลูกเจ้าติดให้ได้ซะ ติดเศษ
แล้วข้อยพยายามข้อยบ่กล้าได้ข้อย
เออข่อยสิอยู่หน้าแล้วข่อย
<laughs>
เป็นยังดีแล้วเนาะดีกว่าบ่เว้าเนาะ
อา เนาะ <laughs>
เว้าติสิหนักกว่าบ่เว้าอีก แม่นหาหมออีก
คันบ่เว้าว่าปากกึกได้บ่
สองปีสามปีแล้วยังบ่เว้า
โอ้ขนาดมาครั้งแรกก็ยังเว้านัวหัวม่วนกันเนาะ
อ๋อ
ปากเว้าได้ดีข่อยว่า
โดย อย่าให้ร้ายเพราะว่าเป็นกึกซะที่สาววาง
อืม
เป็นใบก็บ่เอาเว้าหลายก็บ่ดีเนาะพอดีพอประมาณ
แม่น
เออถือว่าบ้านเจ้านี่มีบ้านมีอ่าน้องหมูบ่
มีน้องโมแล้วก็ น้องน้ำหวาน
น้องน้ำหวาน
ได้ได้รับการช่วยเหลือเด้
โอ
แล้วก็น้องปลา
้ โอ้หมู่บ้านเพิ่นก็ได้รับการช่วยเหลือคือ
ก็
ยับกลับไปพู้นแม่นไผอีกบ่
บ้านเดียวกัน
ก็น้องเบิด
น้องเบิ้น
เออ
อืม
บ้านนาแพกเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีบ่ซื้อให้อันติดหินของน้องหมู
แม่น
อ๋อ
อืมชื่อกับเหมาะเจาะเลยติดทางเนาะ
โทษจังว่าอามาตอนนั้นคือเพื่อนเพิ่นอยู่ในบ้านวะ
แม่น
ห่านสว่างก็ได้
คือไปหันเฮ็ดเปิดวะ แม่ก็เลยลงเนาะ มันแม่นบ่วะ
โดย
เข้าไปปุ๊บจนฮอดโกขามที่ว่าโล่งๆพุ่น
แม่
แม่น
ผู้ว่าน้ำหลังเขาจนแหบบ่ บ่ยอมได้ยินอีก
<laughs> บ่บ่หันอีก
แต่เกี่ยวกับห้องบ่
ขออ่านในป้ายว่าหน้าเพกสามกิโลก็เฮ็ดตัวแล้ว
เหยียบร้อนบ่
เหยียบรถบ่ต้องขี้ฝุ่นกับยามัน บ่รับตับใหม่
คันว่าอันน้องต้าก็ยังบ่จักอีก
บ่ไกลเฮือนน้องต้าอีก เฮือนน้องต้าก็คุ้นๆอยู่แต่ว่าบ่เห็นบ่เห็นไผเด้ตอนมาบ่มีคนเด้
เพิ่นสิว่าไปหยังเด้
ชุมเจ้าไปไสซะ
ก็เฮือนเฮือนอยู่นี่บ่
แม่แม่นแม่นเฮือนเจ้านี่
ตอนเอื้อยมา
แม่นประมาณสิบโมงบ่แล้วก็
แม่นประมาณนั้น
อืม
มื้อเช้านี่บ่
แม่น
เออเฮาไปเฮือนน้องน้ำหวาน
โอ้สมพอแล้วซะเนาะ
เพิ่นก็ไปหาย่างลิ้นเด้เพราะว่ามันก็แบบว่าถ้า
อ่า
หวานจักปีน้ำ
อยู่ นั่งบ่อนเก่าคันนอนหลายก็บ่ดีเด้เนาะ
ประมาณสิบปี
เป็นแม่มาร
ท้องซ้ำนี่แล้วก็
แม่น
ย่างโลด
ต้องแบบนี้ต้องย่างให้แบบว่าลูกจังอ่าออกไวคือเพิ่นว่า
ออกไว
ยางก็
บ่ได้ลูกยาก
ยามแรงเด็ดอ่อนก่อนได้เลยเนาะเด็ดอ่อน
โดย
โอ้ยก็บ่แม่นสิว่าย่างเบิดมื้อเนาะ <laughs> ย่างเบิดมื้อก็โอ้ย
<laughs> บ่ไหวได้เนาะสาวแก้ว
เป็นลมก่อนได้บ่
ง่ายเกินเลยติ
อย่าอย่าว่าแต่ได้ง่ายได้เนาะเป็นลมก้อนหมดแล้ว
ย้านแม่แล้วสิไปก่อน
เออกะติงดูอยู่บ่เพิ่นกะ
เอ้ย
ทิ้งดู
อืม อ่าหลังๆมานี่บำรุงครรภ์อยู่บ่
ก็บำรุงอยู่
อืม แต่ว่ามีก็บ่กินได้บางคนเฮาบ่อยากเพราะว่าเนาะ <laughs> บ่แม่นเฮาก็เพื่อลูกอะนะ
แม่ ข่อยว่ามารอบนี้นี่บ่เห็นเพิ่นหาวข่อยมาแต่เก้านี่เพื่อจบคลิปนี่ฮอดจักสิบเทื่อ
ฮะเอออยากนอนบ่
หาวอยากนอนหักแต่บ่ได้นอนเลย
เพิ่นว่าบ่ได้อยากนอน
เออ
หักหาว
หากแต่ว่าหาว
อืมมันเป็นเองมาได้เราแบบอยู่ๆกับจะเท้าออก
โอ้
หาวหักแต่นอนก็บ่หลับ
บัดนี้คือเศร้าแล้วซะบัดนี้บ่
บ่ได้อยากนอนบ่บ่ได้หาวช่วง
เป็นอะไร
ก็หาวอยู่แบบก็
โดนๆ
ถ้า โดนๆยังหาว
อ๋อ
มือว่าใช่
เออเป็นช่วงวัยนะตามตามวัยเด็กน้อยในครรภ์นะ
คือทำแล้วแต่เฮาก็
อืม
อาจจะเฮาก็มี
สิหาวคู่มือก็บ่ไหวแล้วเนาะ
บ่มันก็มันอันนี้มันเกี่ยวกับคนถือพาเนาะ
เพิ่นท้องเด้แม่น
คนท้องเด้
อืมอืม
มันสิแบบบางเทื่อเฮานั่งท่าสิเพิ่นก็สิหาวขึ้นได้เลยบัดนั้นถามว่าพ่อถามว่าอยากนอนบ่เพิ่นว่าบ่อยากนอน
มันเป็นอาการของเด็กน้อยอยู่ในท้องเนาะ
แม่น
บวมแล้วบ่สะแข้งคือยังบ่เห็นบวม
ก็ บ่ได้บวม
โอ
ก็เริ่มคือ
เลย้
บวมแล้วเด้อบาดนี้เบ่ง
คือเบ่งแล้วได้นี่
คือบวมแล้วนะ
แล้ว
แม่
บวมแล้วสำนี้น่ะ
บ่ได้บวมเฮาย่างแบบนี้นะ
ปกติแล้วบ่นี่
บ่
ปกติ
บ
เออ
เพราะว่าเฮาเฮาบ่เคยเห็นเด้
่ ข่อยมามื้อนั้นมีแต่ว่าส่ำนี้
อ่ะเหยียดเบิ่งข้างนี่เหยียดเบิ่งข้าง
ส่ำนี้เฮาย่าง มื้อน่ะเจ้าท่วงก็เฮาย่างบัดแจกมามื้อเช้ามันก็เหี่ยวคือเก่า
แม่นบ่
เป็นอย่างว่า
โอ้
บ่เฮาย่างหลายก็บ่บวมถ้าเฮาบ่ถือผ้าน่ะเนาะจ้ะแก้ว
คือว่าเก้าเดือนใกล้ๆแล้วใกล้สิได้
จังว่า
ใกล้แล้ว
ว่าหลานน้อยได้จ้ะโอ้ว่าสี่สิบเจ็ด
คันท้อง คันอยู่บัดนี้ก็ได้แล้ว
ถามว่าติติงตริงเด้อ
อาจจะเป็นวันที่ห้าที่หกก็ได้หั้นนะเพิ่นเทื่อก็สิบมื้อบางเทื่อก็อาทิตย์หนึ่ง
เพิ่นก็กะ เพิ่นก็กะไปซื่อๆแหละเนาะ
ก็เลยเด้
แม่บางเทื่อก็สองสามมื้อห้ามื้อแล้วแต่ แต่ว่าก็ภายในเดือนนั่นแหละบ่พลาดปานใดดอก อืม เคยไปอยู่บ่เซโน
บ่มีแต่ไปในดงเห็นนี่เลย
เออ บ่จักเลยเซโนน่ะ
จักบ่ได้ไป
แต่มันไกล้เนาะ
โอ มันไกล
ไกลมีแต่ไปในดงเห็น
ดีแล้วสไกลเคยเนาะแต่เฮาก็ว่าไกลสุด
<laughs>
แม่น
ท่านบ่อยากมาเห็นหน้าสาวต้าบ่มาเนาะ บ่มีเวียกก็บ่ไปเนาะ
โอ้ยฮ้อนเนาะเพราะว่าโพดโพหึ
เขาได้เขาได้บ่
ห้องน้ำเขาได้แล้วใช้ได้แล้วจ้ะ
ใช่
ยัง
เอ้า
เออ
<laughs> เว้าหยังกันเด้บัดนี้สิกระแซบกระซิบห้องน้ำใช้บ่ได้
เออ
โอ้ยเนาะโพดโพแล้ว อ่ะก็มีน้ำน้ำใจมาเยี่ยมมายามไม่เพิ่นชื่อนมบ่ได้ชื่อมาสตาเอ้ย
โดยบ่เป็นหยัง
กะจักสิพ่อพ่อขนาดมายังกายคือว่าหั่นแหละเนาะโดยก็อ่ะห้าสิบพันกีบพี่น้องเอ้ย
โดย โดยขอบใจเด้ อ
โดยบ่เป็นหยังเนาะมาเยี่ยมมายามให้คลอดง่ายๆเด้อเด้อ
โดย
โดยอาจสิได้เมื่อป้าเด้อสาวตาเด้อวันนี้เด้ออาสำบายด
โดยโดย สบายีดี
โดย ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ได้อ่า มาเยี่ยมมายามน้องต้าเพิ่นก็โอ้ยมาเห็นแล้วก็พี่น้องเอ้ยตัวจริงเพิ่นก็ยังน้อยๆนึงอายุยี่สิบปลายปีพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็
อา
เพิ่นกำลังเฮ็ดห้องน้ำว่าซั่นเนาะ
มายามใด ยังบ่ได้ลุกจักเทื่อ
โดย อาจังใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เนาะ
สมน้องต้าว่า โอ๊ย เรียนได้อัน
โดย
แขวสิโป่งอยู่ท้องบ่นะ
อืมไผอยู่หั่นน่ะสาลาย
อ่าบ่ได้รู้สึกเจ็บท้องบ่
ผัวชาวต้าบ่
บ่
คือบ่ถามเรา
อืม
เจ้าเป็นผัวสาวต้าบ่
คือว่ายังปกติอยู่
อืมสบายดีเด้อ
คือว่าน่ะยังบ่ฮอดมื้อฮอดวันเนาะ
ชื่อหยังนะเจ้าน่ะ โอ้บ่าวนุ่มจักปีเจ้าน่ะ
นุ่มนวล
เพราะว่าโอ้ยหมู่ผู้
เอ
พร้อมกัน
บ่จื่อ
อ
บัดออกเบิดแหละ
อายุ
เฮ็ดเองเลยบ่นี่
บางคนก็สิบเดือนบางคนก็เก้าเดือน
อืม
แล้วจ้างสร้างเพิ่นเท่าใดซะ
อืมมีแต่ดีใจนำน้องเพิ่น
อ
โอ้ได้เฮ็ดเฮ็ดชา
ืม
ที่ว่าห้องน้ำใกล้
กับสร้างเพิ่นเนาะ
ดีแล้วเนาะประหยัด
สิแล้วแล้วเนาะ
ต้นทุนลงอีก
โอ้ย
ใกล้บ่อีกบ่โดนบ่นานก็แล้วได้นี่เนาะ
อ่าจักคนเฮ็ดห้องน้ำ
สามคนทางผัวน้อง
อืมอืมอืมโอเคเด้อชำนี้แหละเนาะ
แบบเพิ่นน่ะเฮ็ด
อ่า
ว้าเห็นแต่ในคลิปเนาะ
ซอยกับช่างซื่อนะ
แม่น
โอ้
พอมาเจอสัมผัสตัวจริงใหญ่เนาะของน้ำ
พ่ออันให้มันแล้วไว้แน่
แม่นห้องน้ำก็ถือว่าใหญ่
เนาะ
นั่นก็สิบ่
ไปซะเฮาก็สิได้เมื่อปะเพิ่นเด้อบัดนี้เด้อ
เห็นในคลิปก็ว่าใหญ่แล้วเนาะ
โดยเนาะสบายดี
โดยสบาย
<laughs> โดยโดยอ่ะสำหรับคลิปนี้สาวบุญตาสิได้จบก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะถ้าท่านใดอยากจะซอยน้องต้าเพิ่นเข้ามาก็ซอยเข้ามาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือว่าอ่าเรือนซ่านแล้วก็นี่แหละคือเห็นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
แท้บ่
แดด
อ่า ได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ใจดีทางเขาบ่เตียงหรือว่าช่องใหญ่เพิ่นพี่น้องพี่น้องเอ้ยเนาะต้องขอขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆเด้อเนาะที่เอ็นดูเมตตาอ่าน้องต้าเนาะโดยอ่าสาวบุญตาก็สิได้เมื่อก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าสำหรับคลิปนี้ก็สิได้อ่าจบไปก่อนคลิปหน้าพอกันใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องจงอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยเบิดสุขุสุขคนเด้อสาวบุญตากล่าวคำว่าสบายดีสบายดี